ลูกศิษย์ ผู้ใหญ่ท่านก็มี หลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาว หลวงปู่คำดีหลวงปู่ฟั่นโอ้ยหลายองค์หลวงปู่พรหม ที่กล่าวเหล่านี้มีแต่เพชรน้ำหนึ่งเท่านั้นนะอืม เพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งพอท่านล่วงไปแล้วอัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุทั้งนั้นนะ คือถ้าลงได้อัฐิที่กลายเป็นพระธาตุแล้วเรียกว่าตีกาเลย เป็นอื่นไปไม่ได้ว่างั้น เพราะมีในตำราบอกชัดเจนบอกบทจำกัดไว้ด้วยนะ อืม อัฐิที่กลายเป็นพระพระธาตุ ได้นี้มีอัฐิของพระอรหันต์เท่านั้นนี่แหละที่ว่าข้อจำกัดพระอรหันต์เท่านั้น เวลาเจอก็ไปแล้วก็ใช่แล้วใช่แล้วเลย เราอยากให้พี่น้องทั้งหลายได้พินิจพิจารณาถึงองค์ศาสดา ที่เลิศเลอมาตลอดปัจจุบันนี้ก็ สองพันห้าร้อย ปี ที่ศาสดาของเรานี้ เลิศเลอ กระเทือนทั่วสามแดนโลกธาตุมาเป็นเวลา สองพันห้าร้อย ปีกว่านี้แล้ว อยากให้ทำที่ท่านเลิศเลอนั้นมาสัมผัสสัมพันธ์ในจิตใจของเราบ้างจากการได้ยินได้ฟังและจากการอบรม การให้ทานรักษาศีลเราทำเป็นพื้นเพอยู่แล้ว แต่การอบรมจิตตภาวนานี้ชาวพุทธเราไม่ค่อยมี เราอยากจะพูดว่าไม่มีด้วยซ้ำนะ แต่เพื่อเบาๆไว้นิดนิดหน่อยว่าไม่ค่อยมี เพราะที่ว่าไม่ค่อยมีคือว่ายังมีผู้อบรมกรรมฐานอยู่เช่นอย่างยกตัวอย่างครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านี้ ที่เป็นเพชรน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งนี่ล้วนแล้วตั้งแต่ผ่านจิตตภาวนา กรรมฐานไปทั้งนั้นนะ นี่จึงว่าไม่ค่อยมีคือยังมีอยู่เหล่านี้ว่าถ้านี้ไม่มีแล้วก็เรียกว่าไม่มีไปเลยการอบรมจิตใจ